แม่ด้วยก็ขอให้ผู้ที่เป็นแม่ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกให้หลานเป็น แม่บ้านที่ดีของคุณสามีเด้อคุณแม่เด้อเนี่ยคุณแม่เนี่ยเนาะ จะมีงูใหญ่งูดำ ใหญ่มาก เป็นงูเพศเมียเนาะ
ครับ
เป็นเพศเมียตัวดำแล้วก็จะมีคนหนึ่ง เขาจับคอแล้วก็บอกว่างูนี้คุยพูดได้ด้วยเด้อ
ครับ
บอกว่าช่วยผ่าเอาลูกออกให้ที ก็ผ่าก็ปู่ก็ไปยืนดูบอกว่าอย่าไปตัดคอเขานะเดี๋ยวเขาตายงูก็บอกว่าไม่ตายหรอกงูเขาคุยได้ แต่คนที่ไปเล่เอาหนังแล้วก็ไปผ่าท้องเนี่ยก็ไม่ได้ตัดหัวหรอก เขาก็ผ่าแล้วก็เอา ลูกมานี่เป็นลูกกุมารลูกทารก ตัวน่ารักมากอ้วน มีอยู่สองทารก ที่ออกจากท้องงูนะ ว่าลูกเขานั่นแหละว่าช่วยเอาลูกออกให้ที ก็ผ่าออกมา อีกคนหนึ่งจะมีผู้หญิงคอยรับ ลูกคนทารกคนแรกที่ออกมาจากท้องงูเนี่ย แล้วก็อีก ลูกอีกทารกอีกคนหนึ่งเนี่ย ก็เอาออกมาแต่ยังไม่ได้ออกจากรก แต่ก็จมน้ำไปก่อน ปู่ก็ตื่น นะ พอเมื่อคืนนี้ก็ช่างอาจารย์ศิลป์ก็ฝันอีกเกี่ยวกับปั้นนาคนี่แหละ ก็คงจะทราบกันไปแล้วเนาะบอกว่ามี มนุษย์5 ตนเนี่ยเขาแต่งตัวเหมือนคนจะบวชนาคเนาะ เหมือนคนจะบวชนาค ก็แต่งตัว ก็เข้าไปที่ร่มโพไปกราบไปสักการะปู่ แล้วยังไงอีกปู่ก็ จำไม่ได้แล้วเนาะเล่าให้ฟัง แต่ให้ปู่ตีเลขกับปู่ก็จะตียังไง ตียังไงก็ ตียังไงเอาเป็น5ก็แล้วกันเนาะ
แต่ของปู่ตีได้ไหมของปู่
ของปู่ตีน่าจะเป็น มันน่าจะเป็น10หรือเปล่า820หรือเปล่า หรือ280หรือ580เพราะมีคนเนี่ย ถือมีดถลกหนังผ่าท้องงูเนี่ย
ผ่าท้องด้วยนะ
หรือจะเป็น92หรือเปล่า <laughs> บอกไม่ถูกหรอกปู่เรื่องเลข <laughs> เรื่องอะไรนี่บอกไม่ถูกหรอก
ให้ตีเองเนาะ
ก็ลองตีเอาเนอะปู่ก็ไม่รู้จะบอกยังไงนะงู
ให้ FC ตีเอง
ตัวหนึ่งเนี่ยตัวดำใหญ่มาก
งูตัวหนึ่งก็ 81
แล้วก็มีคนนั่งผ่าท้องเอาลูกทารกลูกเป็นมนุษย์เนี่ยออกจากท้องงู แล้วก็มีผู้หญิงมารับ มารับ ไปแล้วอีกลูกคนหนึ่งยังไม่ได้ออกจากรกแต่เอาออกจากท้องงูแล้วแต่ก็จมไปในน้ำ มันตียังไงไม่รู้นะ <laughs> FC ตีเอาเองก็แล้วกัน นะเดี๋ยว มีโชคก็ได้กันแหละ
ภาษาเขมรปัวเนาะ
นะ ปัว
ปอก็แปด
แปด
ปัวกับแปด
ปัวหนึ่งก็181
ลูกอีกสอง
นะช่วยกันลอง วิจารณญาณดูแล้วก็ลองตีเป็นตัวเลขดูว่าเป็นเลขอะไร แต่ที่แน่ๆปู่ จะชอบ580
580
580
ชอบตัวนี้
580ปู่ชอบ 580เลขชอบในใจปู่580
0 แต่เลขล่างนี่ ปู่จะชอบ29เนาะแล้วก็มันจะมี39ตามมาด้วย
อืม
เนาะอันนี้ก็บอกกันอย่างนี้แหละพูดอย่างนี้แหละ
ค่ะ
อันนี้ตัวปูนะตัวปู
ค่ะ
ที่ จะคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้น น่าจะเป็นแบบนั้นนะแล้วก็เมื่อคืนก็ฝันเกี่ยวกับ
คนโทรมาพอดีเลย
สองคนนี่แหละ
ครับ
ไปดำนามารับจ้างดำนา
อืม
แล้วก็เข้ามาหาปู่ มีทั้งเปียกฝนมาด้วยไอ้นางก็น่าสงสารนะเมื่อคืน เห็นชัดมากทั้งสองคนละเนี่ย เข้ามาหาปู่อ้าวทำไมลำบากกันขนาดนั้นนะลูก ก็ไปรับจ้างดำนามาปู่
อืม
ไม่เหนื่อยเหรอเหนื่อยอยู่เอาเหนื่อยก็พักแต่ปู่ก็จะอยู่ในกระท่อมนะ อยู่ในกระท่อมไม่ใช่อยู่ในศาลาแบบนี้หรอก ในกระท่อมกลางป่าเนี่ยแต่สองคนเนี่ย พากันวิ่งฝ่าสายฝนมาก็บอกว่าพากันไปไหนมาจากรับจ้างดำนา ก็ ไม่เยอะนะ ฝันไม่เยอะ
ฝันอันนี้ก็คือ ฝันต่องวดปู่ก็คือไม่ต้องงวดแล้ว โค้งสุดท้ายแล้วตอนนี้ ครับอ่ะต้องขอบคุณปู่มากๆตอนนี้ปู่ได้พันพญานาคแล้ว
ปั้นแล้วตอนนี้ดวงจิตเขาก็จะมาสถิตแล้วล่ะเพราะว่ามาให้อาจารย์ศิลป์เนี่ยได้เห็นเมื่อคืนแล้ว
ห้าตน
ห้าตนเพราะว่าพญานาคก็ห้าเศียรเนาะ เมื่อคืนท่านก็นิมิตแม่นมาก
จะเป็นไปได้บ่55บ่
ก็ลอง พิจารณาดูเนาะวิจารณญาณดูว่าถ้าเป็นในเรื่องของโชคลาภหรือตัวเลขเนี่ยพญานาคเขาก็ให้โชคอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ ห้าเสียน55ก็ลองดูเนาะ
ก็ ลองดู
ถ้าใครชอบ เพราะ55ไม่เคยออกนานแล้ว
นั่น
ต้องขอบคุณปู่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
จ้า
สาธุค่ะ
ขอให้โชคดีโชคดีสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ให้ FC โชคดีกันทุกคนแล้วก็